สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Block Puzzle Wood Winner นะครับอ่ะในส่วนของแอปนี้นะครับ เข้ามาดูนิดนึงนะอ่ะมีการอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ ปี หกสี่ นะครับ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าหมื่น ครั้งนะครับอ่ะโอเค ในส่วนของดาวอ่ะไม่มีคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเค เราเข้าไปในส่วนของตัวแอปเลยดีกว่านะครับอืมในส่วนของแอปพวกนี้ที่ทดลองก่อนเปิดตัวเนี่ยไม่ต้องโหลดตามนะครับ ก็คือผมมาเล่นให้ดูเฉยๆนะ ขอแคปหน้าจอนิดนึงนะครับแคปไม่ขึ้นอีกอ่ะโอเคโอ้โหเพิ่งมาแคปตอนนี้ เล่นไปตามมันก่อนวางไปปึ๊บโอเคแอปนี้ถอนขั้นต่ำเท่าไหร่ถ้ากดไม้กวาดคืออะไรมันพลิกอ้าวมันก็ใส่ไม่ได้เดี๋ยวจะพลิกยังไงอ๋อกดแตะสองครั้งอ๋อขยับได้โอเคเราลองเล่นไปถ้าเคมได้ในส่วนของตัวนี้ถ้าหนึ่งล้านเหรียญเท่ากับเอ่อเป็นเงินเนี่ยหนึ่งหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับซึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้หรอกแล้วก็ในส่วนของดอลลาร์โอ้โหถอนขั้นต่ำสองร้อยดอลลาร์นะครับถ้าจ่ายเวอร์ๆนี่ไม่ได้หรอกคือเล่นแล้วจุกนะบางทีเล่นแบบจริงๆจังนี่ไม่ได้นะครับแอปพวกเนี้ยนะปึ๊บให้หมุนสปินได้นะ <coughs> โอ้ยี่สิบสามเออยี่สิบสามดอลลาร์อือหือได้อย่างเยอะหมุนไปเอาช่องนี้ก่อนเก็บไปก่อนได้ไปสองช่องข้างหมูครบอันนี้กดดอลลาร์ขูดไปได้ได้เหรียญอืมนี้ขูดอีกได้แปดสิบดอลลาร์เล่นไปเล่นมาดึงสองร้อยดอลลาร์ละต่อมาก็จะหลอกให้เราดูโฆษณานะครับอันนี้คืออะไรดูโฆษณาอืมก็เป็นไปตามคาดนะครับ แอปที่จ่ายชัวร์ๆเนี่ย ยังไงก็เป็นแบบสอบถามนะครับ อันนี้จ่ายชัวร์แน่นอนเลย ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกถอนเข้า PayPal นะครับ แอปที่จ่ายจริงๆ แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ มันไม่จ่ายเยอะขนาดนี้นะครับ นะ ถูลูกอมไป ไอเหรียญสีฟ้าคือ อ่า พร้อมเพย์ใช่ไหม อ่ะ เลื่อนดิ อ่ะ อ่ะ ดูพร้อมเพย์ อ่ะ ตัวพี กดไม่ได้ ดูกระปุกหมู อ่ะ โอเค มันก็ไม่มีอะไรแล้ว คลิกกลับไม่ได้ กล่องนี้ช่วยอะไร ก็หมุน กดกากบาทได้ไหมเนี่ย กากบาทตรงไหน ต้องให้สปินอ่ะ หมุนไป ได้สี่พัน คลิกตัวนี้ ได้ถูอีกใช่ไหม อ่ะ ไม่ได้ถูนะครับ คือ พอเหรียญสีฟ้าสามารถ แลกเป็นดอลลาร์ได้นะ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ต้อง อันนี้ผมไม่นำ ไม่แนะนำให้โหลดนะ คือ มันไม่จ่ายหรอกครับ ไอ้พวกทดลองก่อนเปิดตัวเนี่ย มันจะให้เราทำ quest ไปเรื่อยครับ หลอกให้เราดูโฆษณาไปเรื่อยนะ ซึ่งเห็นหลายคนเนี่ย ถาม ถามลิงก์ของผมนะ คือพวกนี้ผมจะแปะ ไม่แปะลิงก์ให้นะครับ คือมันไม่จ่ายไง อ่ะ ถ้าแปะไว้ก็เสียเวลาเล่นนะครับ อ่ะ ในส่วนวันนี้ก็จะประมาณนี้ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ